ออโรราที่มีสีแดงหุ้มร่างของนายเอาไว้คือ skill ระดับ3ของนายสินะ ถูกต้องแล้วละจะบอกอะไรให้นะ ถ้าฉันเปิดใช้งานโหมดเพลิง จะมีเพลิงไฟห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ของฉันหนึ่งชั้น อย่าว่าแต่ดาบของแกเลย หรือแม้จะเป็นกระทั่งปืนก็ยิงไม่เข้าหรอก ฮ่าฮ่า โทษทีนะ แต่ฉันน่ะชอบทำอะไรที่มันท้าทายซะด้วยสิ แบบนี้ก็เสร็จตูละ ชิงชิงชิง โห โห ริวเซียวโม่ก็เข้ามาดิวะกูไม่กลัวหรอก ถ้าแกทำลายออโรราของฉันได้ ฉันยอมแพ้เลย ฟิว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  ฮ่าฮ่ากระจอกฮ่าฮ่าการโจมตีของแกน่ะทำอะไรฉันไม่ได้เลย ริวเสี่ยวโม่เขาไม่สามารถ ทำอะไรขวนหลงได้เลย ทำยังไงดีล่ะ ความจริงน่ะหลิวเสี่ยวโม่น่ะต้องเล็งไปที่จุดเดียวเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำลายเกราะของ ขวนหลง แต่เขาน่ะกลับโจมตีมั่วๆไปหมดทำไมกันนะ ฮะสมกับเป็นระดับ3เลยนะหนังเหนียวซะเชียวเลยนะเนี่ย ตราบใดที่เพลิงของฉันน่ะยังไม่ดับแกเองก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> เฮ้อแล้วถ้า เพลิงของแกดับขึ้นมาล่ะ ฮะเพลิงของฉันนี่นะจะดับ ฮ่าฮ่าพูดอะไรบ้าๆของแกวะเนี่ย ฮะนี่นะคือเพลิงของฉันนะเฮ้อ นี่มันอะไรกันเนี่ยเพลิงของฉันมันหายไปไหนล่ะแกทำอะไรกับพลังของฉันเกิดอะไรขึ้นกับเพลิงของฉันทำไมมันหายไปไหน ถ้าในโรงเรียนน่ะครูสอนได้ว่าปัจจัยที่ทำให้เพลิงนั้นติดคือส่วนหนึ่งของออกซิเจนปริมาณมากในอากาศ และการโจมตีเมื่อกี้ก็คือการไล่อากาศออกไปยังไงล่ะ เมื่อไม่มีอากาศเพลิงไฟของนายน่ะก็จะดับลง นี่นะมันเป็นวันโลกาวินาศนะแกไปรู้เรื่องนี้มาได้ยังไงฉันไม่เชื่อหรอกแกกำลังโกหกฉันอยู่ใช่หรือเปล่ากูรู้นะ ฮ่าฮ่าตายซะเถอะ ชิง เป็นไปไม่ได้ ฮะน่าสมเพชจริงๆเลยนะนายเนี่ย สุดยอดมากเลยเสี่ยวโม่นายชนะแล้ว ขวดหลงตายแล้วงั้นเหรอหัวหน้าเหยียนฉันแก้แค้นให้นายแล้วนะ ชิง เฮ้อนี่มันอะไรกัน ขอแสดงความยินดีด้วยท่านได้สังหารผู้ปลุกพลังระดับ3ท่านได้รับ100คะแนนวิวัฒนาการ สมกับเป็น ผู้ปลุกพลังระดับ3เลยวิวัฒนาการขึ้นมาได้เยอะเลยนะเนี่ย ซอมบี้มาแล้ว ใส่หัวไปซะ คนข้างใกล้จะเข้ามาแล้วหวังถิงอูหนานถอยกันเร็ว โอเค เสี่ยวโม่ขึ้นรถมาเลย มาแล้วละ จุดระเบิดตรงที่เราวางเอาไว้ให้หมดเลย รับทราบ ตูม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  ฮะเปิดทางแล้วลุยต่อไป ลิวเสี่ยวโม่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่านายจะฆ่าขวดหลงได้นะขนาดแข็งแกร่งขนาดนี้นะ ฮ่า ชูเฟยเฟย งั้นเอาอันนี้ไปกินหน่อยกันละกันนะมันคือ Rocket Launcher ของขวัญของฉันนายน่าจะชอบนะสิ่งที่ฉันมอบให้นะ เอาไปกินซะแมว โอเคแล้วทุกคนก็จบกันไปแล้วล่ะคลิป4นาทีนะครับผมตัดได้มันนานนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ถ้าผมพากย์ไม่ดีนะครับก็เพราะว่าฟันของผมนะมัน ลิ้นของผมนะมันไปขูดกับฟันนะซึ่งตอนนี้ผมเองก็เจ็บมากเลยนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ผมพยายามที่จะฝืนแล้วนะครับแต่มันเองก็เจ็บนะครับ ผมเองก็หาวิธีแก้ แต่มันก็เจ็บอยู่ดีนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเองก็หายไปเองตามธรรมชาตินะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ ขอบคุณด้วยนะครับที่ดูนะครับกับบ๊ายบายแล้วคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว